ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน
ครับผมครับ
เสียงดังฟังชัดกันดีนะคะค่ะ
แจ่มครับ
อาจารย์ไป ที่ไหนมาคะ เห็นไปโผล่ที่โน่นที่นี่
ก็ไป
โปรโมทเรื่องอะไรสี่สิบห้าสิบหกสิบรอบเอวหรือว่าอะไรคะ
<laughs> รอบรอบเอวรอบอายุ
เป็นคืออะไร รอบเอวคือไอ้รอบเอวยิ่งเยอะยิ่งเสี่ยงหรือเปล่าคะ
เออ ใช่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 นะเมื่อเมื่อวานนี่เป็นไปทาง เอ่อโครงการ Origin ใช่ไหมคอนโดอยู่ทองหล่อเนี่ยพูดง่ายเขาจัดโปรโมทขายคอนโด
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็เขาก็ขายผ่านอะไรเหรียญโทคงโทเค็น
ค่ะ
มันมีอยู่สามเวทีผมผมก็ไปคุยให้ฟังรอบกิน
ค่ะ
ไอ้สี่สิบห้าสิบหกสิบเขาหมายถึงว่าอายุนี่
อ๋อไม่ใช่รอบเอวนะ
อ่าลง เอออายุลงทุนอะไรได้บ้างผม
ค่ะ อ๋อสรุปว่าลงทุนได้ใช่ไหมคะอาจารย์ก็ไปดูมาแล้วเหมือนกันโครงการนั่นนะคะก็หรูดีนะคะ
อืมอืมประมาณนั้น ก็ จริง ดีดีดี
หรูแล้วก็ดูดีเนาะแล้วก็เป็น
เออ
tokenization ใช่ไหม
ใช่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 
อ่าเป็นเป็นนวัตกรรมการลงทุนรูปแบบใหม่แต่ถ้าดู pain point ของคนลงทุนอันนี้แวะคุยกันนิดนึง
เออเออ เออ
pain point ของคนลงทุนก็อาจจะยังมีความรู้สึกว่ามันไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเหรียญคริปโตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ Digitalization มากกว่าเนาะเพียงแต่เอานวัตกรรมในเรื่องบล็อกเชนมา
อ่า อ่า ครับ
apply กับการลงทุนเพื่อเอ่อที่เขาเรียกว่า fractional ก็คือการลงทุนแทนที่จะซื้อเป็นห้องก็ซื้อเป็นตารางนิ้วแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ทำให้เปิดโอกาสการเข้าถึง เอ่อคอนโดหรูได้นะแต่มันจับต้องไม่ได้นะอาจารย์จะเดินเข้าไปดูว่าห้องเราอยู่ตรงไหนไม่ได้นะเพราะว่า เอ่อความเป็นเจ้าของมันมันร่วมกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะทั้งทั้งกลุ่มทั้งกลุ่ม ค่ะ ก็น่าสนใจค่ะ
อย่าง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 พี่ลีนี่ พี่ลีนอกจากประสบการณ์ลงทุนอ่าตลาดทุนโดยตรงลงทุนผ่านกองทุน อ่าถ้าถ้ามีไอเดียประมาณอย่างเงี้ยสนใจไหม
ค่ะ
ผมผมอยากถามพี่ลีหน่อยหนึ่งเพราะเพราะเท่า
เอ่อ อ๋อในเรื่องของการลงทุนที่เป็นแบบ
เท่าเท่า
fractional ใช่ไหม
เท่าเท่าที่ผมฟังเนี่ยผมผมฟังเออมันมันก็น่าสนใจเนาะ
token
ก็คือว่า
อ๋อเดี๋ยวเราเรามาเล่ารายละเอียดได้เพราะว่า
เออ
อันนี้อ่าส่วนตัวเนี่ยคือคือลงทุนใน
เอาเอาเอาเหรียญโท เอาเหรียญโทเค็นไปซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็
เอาเหรียญโทเค็น ค่ะ
เออ มันก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องซื้อเต็มห้องใช่ไหมโอ้ยูยูนิตหนึ่ง
มันไม่ได้มันซื้อเป็น fraction คือ
เออ
เอ่อการการที่มันมีในเรื่องของเอ่อ tokenization เนี่ย เอ่อมันเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของเอ่อการซื้อสินทรัพย์ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆที่แพงๆเนี่ยเอามาขายในรูปแบบเอ่อเหรียญซึ่งเหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ยเขาจะกำหนดราคาให้มันถูกได้เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราซื้อของชิ้นใหญ่ๆอย่างที่เราเห็นนะคุณเอ่อ อาจารย์จะไปซื้อที่ดินแปลงงามอยู่แปลงหนึ่งกลางสีลมกลางทองหล่อเนี่ย
เออโอ้ วาละสามสี่ล้านนะทุกวันนี้ <laughs> เออเออ
เอ่อเรามีเงินหมื่นบาทแสนบาทใช่มันซื้อไม่ได้แต่ถ้า
เออ
มันมีคนที่เอ่อซื้อไว้ในมูลค่าสมมุติร้อยล้านแล้วเอามาแบ่งขายให้เรา
อ่า
แล้วเราก็อยากจะลงทุนสักหมื่นบาทอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเรามีที่ดินอยู่ทองหล่อก็น่าสนใจเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าทองหล่อราคามันจะขึ้นไง เพราะฉะนั้นมันก็เปิดโอกาสให้คนมีเงินน้อยเนี่ยเข้าไปซื้อสินทรัพย์ตรงนั้นได้แต่ทำยังไงให้คนมีเงินน้อยสบายใจมันก็ต้องเอ่อลงทุนในรูปแบบที่เป็นหลักทรัพย์เนาะ
อืม
ที่ไม่ใช่ไปทำสัญญาแล้วก็เดี๋ยวมีการโกงแบบสตาร์กอีกนะ
เออ
แสนบาทก็จะแสนบาทก็เยอะสำหรับเรานะหมื่นบาทพันบาทก็เยอะนะเอ่อปล่อยให้คนโกงไปง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวที่
ใช่ใช่
เอ่อเกิดความไม่โปร่งใสฉะนั้นการลงทุนแบบนี้มันก็คือเอ่ออยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตและการออกเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีในเรื่องของเอ่อ
อืม
regulation กำกับดูแลอยู่นะคะเอ่อข้อดีก็คือเราก็ได้มีกรรมสิทธิ์ใน อ่าทรัพย์สินที่มันมีมูลค่าสูง อันนี้ก็มันก็คือแค่เรื่องนี้เองอะค่ะที่ที่มัน
อืมใช่ใช่
เป็นนวัตกรรมเรื่องนี้แหละ
ผม ผมผมผมฟังผมฟังดูก็ประมาณนี้ว่าโอ้คอนโดอยู่แถวทองหล่อเอาพูดง่ายๆนะถ้าเราจะมีถ้าเราจะไปซื้อมันก็เป็นสิบล้านนะพี่ลีต่อยูนิตอ่ะ
ค่ะ ประมาณนี้ ใช่ใช่ ใช่ห้องหนึ่งก็สิบกว่าล้านมันก็เยอะแล้วก็
เอออันอันนี้เขาอันนี้เขาก็ซอยมาประมาณว่าเอ้ยคุณเริ่มต้นได้ร้อยแปดสิบบาท <laughs> หมายว่าต่อต่อ
อ่า ก็ขายเป็นต่อตารางนิ้วแล้วก็
ตา ตารางนิ้วร้อยแปดสิบบาท
เข้าก็ง่ายออกก็ง่ายอ่าเข้าคือ
เอออะไรประมาณเนี้ยสภาพคล่องก็ดี
คือเวลาเรา ใช่ใช้เงินน้อยเข้าง่ายออกง่ายท
อืม เอีอ
นี้เอ่อคำว่าออกหมายถึงก็ต้องเอาไปเปลี่ยนมือในตลาดรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนหุ้นตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
เหรียญมันก็คือลูกหุ้นตัวหนึ่งแค่นั้นเองก็
เออ
เอ่อพอมันแปลงมาเป็นหลักทรัพย์ปุ๊บมันก็ซื้อง่ายขายคล่องขึ้นแต่คนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคยเพราะว่า
อืม อืม
เอ่อมันต้องมี wallet เก็บไงอาจารย์แล้วมันต้องเปิดในลักษณะที่เหมือนเปิดซื้อคริปโตอะไรค่ะก็คือต้องเข้าไปในแอปพลิเคชันเขาแล้วก็
อืม อืม
เอ่อทำทุกอย่างบนแอปพลิเคชันคือของเรานี่ยังชินกับถือโฉนดอยู่ไงอาจารย์
ใช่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 
แล้วก็ไปตรวจแล้วก็ไปตรวจห้องเรายังชินอย่างนั้นอยู่
ใช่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 
เราต้องไปเดินตรวจห้องหารอยตำหนิ
นั่นนั่นแหละผมผมเลยผมก็เลยถามพี่ลีว่าเอออย่างอย่างพี่ลีเนี่ยมีประสบการณ์มานานทั้งลงทุนผ่านกองทุนรวมลงทุนหุ้นส่วนตัวไปซื้อคอนโดแบบที่ว่าเนี่ยคือพูดง่ายๆเป็นอาเจ้เนี่ยเดินถือกระเป๋าเสร็จแล้วก็ไปดูว่า
นี่ ค่ะ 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 ค่ะ
อยู่ห้องไหนอยู่ชั้นไหนหน้าตาเป็นยังไงวิวสวยไม่สวยเสร็จแล้วก็ค่อยไปวางแล้วก็เอาโฉนดเอาอะไรมาเนี่ย
ค่ะ เอาโฉนดมาชื่นชมเก็บอยู่ที่บ้าน
อ้าว ผมเลยถามว่าเอ้า
ตู้เข้าตู้เซฟ
เนี่ยรูปแบบใหม่อย่างเงี้ยเอาถามจริงๆกับพี่ลีกล้ากล้าซื้อไหมในส่วนตัวเนี่ยถามหน่อยหนึ่ง
ค่ะ เอ่อถ้ากล้าไหมก็คือโดยการกำกับดูแลของเอ่อกลตเนี่ยนะคะแล้วก็รูปแบบการออกที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยถามว่ากล้าซื้อไหมกล้าซื้อ
อืม อืม
แต่เอ่อเวลาจะซื้อก็เหมือนทรัพย์สินทั่วไปเนี่ยค่ะว่าหนึ่งราคาถูกแพงหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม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 
เราก็ต้องดูว่ามันเป็นการลงทุนที่เราชอบไหม คือเอ่อที่เหลือมันเป็นเรื่องของเรื่องราคาแล้วก็จังหวะและโอกาสค่ะ
อืมประมาณนั้นมากกว่าแต่ว่า
ถ้ามันผ่านถ้าผ่านในเรื่อง quality แล้ว
เออ เออ
มันก็คือสินทรัพย์การลงทุนอันหนึ่ง
แต่ถ้าถามว่าเออเออเออ
แต่ถ้า quality ไม่ผ่านก็ไม่ซื้อ
กับเพราะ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 ที่ผมถามนี่ก็คือ pain point ของมันอย่างที่พี่ลีว่าในตอนต้นคือคนทั่วไปไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็งง
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็ประมาณเฮ้ยอะไรเนี่ยมัน
เปิด wallet ไม่เป็นไงคือคือปัญหาเนี่ยมันปัญหาเรื่องเทคนิคนะคะว่า
เออแล้ว เออมันมันเป็นคริปโตเหรอเอออะไรประมาณเนี้ยเออ
สมมุติเราตัดปัญหา อ่าใช่อันนี้คือความไม่รู้ไง
เออ
อันนี้ปัญหาเรื่องความไม่รู้เพราะฉะนั้นอย่าลงทุนถ้าไม่รู้อย่าลง
แบบนี้เสี่ยงหรือเปล่า เอออะไรเงี้ยมันเป็นคริปโตหรือเปล่ามันเสี่ยงนะเนี่ยมันผันผวนอะไรเงี้ย
อ่าถ้าถ้าถามอย่างนี้แสดงว่ายังไม่รู้แล้วก็ต้องศึกษา
เออ เออเออ
Product ให้เข้าใจก่อนแต่ถ้า
อืมอืม
ถ้าศึกษา Product ให้เข้าใจแล้วมันก็คือสินทรัพย์มันเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนอย่างหนึ่ง
อื มอืม
อ่าแต่วิธีการมันก็มันก็เปลี่ยนไปอ่ะเหมือนเราลง derivative อ่ะเหมือนเราลงเอ่อ
เออ
ดี อาร์ เอ็กซ์ เหมือนเราลง ดี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือสินทรัพย์แปลกๆใหม่ๆก็
อืม
เราก็ต้องไปทำความเข้าใจแต่สิ่งที่ต้องนอกจากไปทำความเข้าใจว่าเอ่อรูปแบบการลงทุนมันต่างจากเดิมยังไงอันที่สองก็คือเอ่อราคาถูกแพงหรือเปล่าทำเลดีไหมมันก็มันไม่ได้ต่างกับการไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เลยแล้วก็การซื้อง่ายไหมการขายง่ายไหมมันก็คือเป็นหลักเกณฑ์ที่เราต้องมาพิจารณาว่าเราสบายใจกับวิธีการซื้อวิธีการขายเขาหรือเปล่าเปลี่ยนมือง่ายหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อเรื่องภาษีนะคะดูในเรื่องภาษีแล้วก็โอกาสของการทำกำไรก็ทุกอย่างก็คือเหมือนสินทรัพย์การลงทุนอันหนึ่งที่เราต้องมี
อ่า
checklist ในการพิจารณาให้ครบทุกเรื่องค่ะก็
อ่า อ่า นี่ผมผม
เดี๋ยวถ้าจะอยากจะฟังรายละเอียดก็มาโม้ให้ฟังได้
อืม เดี๋ยวผมผมรู้แล้วเอ่อคุณโด่งนะคุณพีรพงษ์จรูญเอกเจ้าของออริจิน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถ้าคิดอยากจะเชิญใครไปพูดในคราวหน้าเนี่ยไม่ไม่ควรจะเป็นณัฐวุฒิแล้วล่ะควรจะเชิญสุจารีไปเพราะว่าพี่รีเนี่ยเขา
ค่ะ <laughs>
มีส่วนผสมทุกอย่างนะ คือ
ทั้งเรื่องลงทุนและ property คือ
เอาเรื่องจริงเนี่ยคอนโดคอนโดเนี่ยเขาซื้อมานานแล้วพี่พี่รีเนี่ย
มีอยู่ยี่สิบห้องอาจารย์คอนโดอ่ะมียี่สิบห้องแล้วมีทุกทุกทำเล
เออ ซื้อ ซื้อคอนโดไปเป่าช่อยไปไปอะไรไปปล่อยเช่าอะไรก็ทำมานานแล้ว
ใช่
แล้วก็
ใช่ทำมานานแล้วตั้งแต่เด็กแล้วค่ะตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าทำงานแรกก็ซื้อคอนโด
เออ เออ เหลือเหลือแต่เขายังเขายังไม่ได้เอาอะไรเนี่ยเอาเหรียญอะไรโทเค็นไปซื้อเท่านั้นเอง นะคุณโด่งมาชวนเขาไป
<chuckles> ใช่ใช่ <chuckles> เหรียญเหรียญนี่เพิ่งเกิดเป็นเหรียญแรกนะคะอาจารย์
<laughs> อืม
คือแต่ก่อนเอ่อเหรียญเหรียญที่เขาทำในรูปแบบเนี้ยเป็นเหรียญแรกของประเทศไทย
อืม ใช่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 
แต่ก่อนหน้านั้นเป็นเหรียญที่เป็นหุ้นกู้ค่ะอาจารย์
อืม
เอ่อเหรียญที่เป็นหุ้นกู้เนี่ยขายผ่านเอ่อ เค ที เอ็กซ์ ของค่ายแสนสิริถ้าจำได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
เคที เอ็กซ์ นี่ก็คือแสนสิริใช่ไหมคะกับ
อ่า
เอ่อกรุงไทยที่เขามาเป็นผู้ถือหุ้นใช่ไหมคะไปซื้อเอ่อธุรกิจหลักทรัพย์มาแล้วก็เปลี่ยนชื่อ นะคะ แล้วก็เอ่อทำธุรกิจทางด้านนี้นะคะ
อืม
ก็ license เดียวกับทาง เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยแหละค่ะแต่เอ่อแต่เจ้านั้นเนี่ยเท่าที่คุยกับคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นน่ะเขาบอกว่าเจอเรื่องแวตค่ะ
อืม อืมอืม
คือพอเจอแวตหนักเลยค่ะหนักเลย
อืม
คือสรรพากรมาตามเก็บแวตเลยตามมูลค่าที่ออกเหรียญเลยค่ะ อันนี้คือปาดเหงื่อเลยค่ะ เจอเรื่องนี้ทีนี้ตอนตอนนี้เห็นเขาบอกว่าเคลียร์เรื่องนี้ได้แล้วก็คือไม่เก็บแล้ว แต่ไอ้ที่เก็บแล้วต้องเก็บไปเลยนะคะ
อืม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 
สรรพากรก็สบายไปเลยในตอนนั้น แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นการเขาก็เลยเสียโอกาสทางธุรกิจไปช่วงหนึ่งก็คือหยุดการ เพราะว่าตอนนั้นเขาขายดีมากอาจารย์จำได้ไหมที่เขาออกเหรียญให้กับหุ้นกู้แสนสิริอะค่ะ
อืม
ขายดีมากนะคะนั่นแหละ ก็ขายดีมาพร้อมกับโชคนะ <laughs> มาพร้อมกับ
อืม กับ
โชคจากสรรพากรแจกเป้าให้
เอา งั้นเพราะนั้นก็
สรรพากรแจกเป้าแวตให้
ขออนุญาตเรียนคน
ค่ะ ก็
คนโด่งนะคนปีระพงศ์แล้วก็พี่วีนะที่เชิญผมไปเมื่อวานเนี่ย เอ่อ
ค่ะ
พอดีมีแฟนคลับถามมาว่าไปช่วยเขาขายเหรียญเมื่อวานเนี่ยได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่ก็
อ๋อ
ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าได้ข้าวมาห่อหนึ่งกาแฟ
ค่ะ ได้
กาแฟแก้วหนึ่ง <laughs> ก็
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกที่เพราะเพราะว่า อ่าแต่ว่ามาคุ้มเนี่ยตอนสัมภาษณ์พี่ลีนี่พี่ลีพูดมาเนี่ยรู้เรื่อง <laughs> เอาไม่ได้
คือเราเป็นคือเราเป็นประเภทนักลงทุนไงแล้วก็เป็นคนที่เอ่อลงเหรียญเหลินเลยแล้วก็ลงของเราไปเรื่อยเนี่ยเนาะ
เออ
เรื่อง tokenization นี่ก็ศึกษามานานแล้วเหมือนกันเป็นเรื่อง
อืม
เป็นเรื่องที่มีการพูดถึงในเชิงทฤษฎีในเรื่องของการที่เอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการขายสินทรัพย์ให้เป็นเอ่อเรียกว่าที่เป็น
ครับ อืม
fractional ก็คือการแบ่งสินทรัพย์ออกเป็นส่วนย่อยๆเพื่อเอามาขาย
อืม
นั่นเอง ซึ่งในตัวอย่างของในต่างประเทศก็คือเอาตึกทั้งตึกเนี่ยแทนที่จะมีเจ้าของอยู่คนเดียวก็
อืม
เอารายย่อยไปซื้อนะคะก็แบ่งเป็นหน่วยเล็กๆๆๆทีนี้ความเป็นเจ้าของหูมันน่าภูมิใจนะอาจารย์สมมติว่าเรามีตึกอยู่ในสีลมสักตึกหนึ่งแล้วเราโอ้เข้าไปเป็นผู้ถือ
อืม เออ เออ เออ
หน่วยไปถือไปถือเหรียญในตึกนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอา เอาละครับครับพี่ลีอยากจะไป
ใช่
มีส่วนร่วมในโครงการคอนโดหรูที่ทองหล่อที่ผมไปเมื่อวานนะของออริจินนะ อ่าพี่ลีแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ไปซื้อเลย
ค่ะ
แล้วก็ผ่านไปตรงนั้นบอกนี่คอนโดผมเนี่ยร้อยแปดสิบบาทนะ
ค่ะ
ตารางนิ้วหนึ่งได้มาหนึ่งตารางนิ้วร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ ตารางซื้อมาหนึ่งตารางนิ้วร้อยแปดสิบสองบาทร้อยแปดสิบหกบาทเออจริงๆเมื่อวานที่อาจารย์ไปตึกนั้นน่ะ
เออร้อยแปดสิบบาท เออ
เอ่อในทีมของเราเราไปอีกตึกหนึ่งเป็นเอ่อ
เออเออเออเอ
อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนในอีก
อืม
คล้ายๆกันแต่ไม่ได้ออกเป็นในรูปเหรียญ
เออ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  ครับ
อันนี้ซื้อเป็นห้องเลยค่ะอาจารย์
อืม
เอ่ออันนี้ซื้อไปราคาห้องหนึ่งก็แปดล้านขึ้นไปอะนะคะ
อือฮึอือฮึ
เอ่อแต่เวลาแต่คนที่ขายเนี่ยเขาเอาไปพูเป็นโรงแรมให้เราเพราะว่าอยู่ติดกับบำรุงราษฎร์ค่ะ
อืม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 
แล้วก็จ่ายผลตอบแทนที่เจ็ดเปอร์เซ็นต์สามปีทีเอ่อทีเนี้ยมันอยู่ตรงบำรุงราษฎร์เนี่ยข้อดีคือ
อืม เอาไป
เอ่อตอนนี้ทางตะวันออกกลาง
ให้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 หมอเช่า ให้หมอเช่าใช่ไหมตรงนั้นน่ะ
เขาไม่เขาไม่ปล่อยเช่าแบบนั้นเขาทำเป็นโรงแรมเลยค่ะ
เลอโอ้เลอเลอเลออืมอืม
ใช่คือเขามีเขาเขาเรียกว่า mixed use ตึกนั้นนะคะ
อื ม
mixed use ก็คือถ้าเป็นชั้นล่างๆเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
เอ่อพวกร้านต่างๆอะนะคะ มีมีที่แบบ เสริมความงามด้วยที่เวลาต่างชาติมาเนี่ยเขาจะดริปวิตามินกัน
อืม อืม อืม
ฉีดโบท็อกซ์ทำสวยทำหล่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นของโรงพยาบาลวิภาวดี
อืม อืม อืม
เขาก็มาอยู่ตรงตึกนั้นเพราะว่าเอาจับจับกลุ่มตะวันออกกลางอ่ะง่ายๆเพราะว่านานานี่คือเป็นถิ่นของตะวันออกกลางไปแล้วนะคะคนไทยนี่แทบไม่มีแล้วเนาะแล้วก็มีร้านอาหารฮาลาล
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
เอ่อร้านอาหารร้านอาหารชื่อดังที่คนคนที่เป็นเจ้าของเขาเป็นนักร้องดังมาก่อนอ่ะเดี๋ยวจำชื่อเขาไม่ได้แล้วอาจารย์เขาเป็นอิสลามอ่ะแล้วร้านเขาดังมากมีหลายสาขาแล้วนะคะเขาก็มาเปิดที่ตึกนั้นด้วยเนาะ
อืม เออเออ อืมอืม อื
เออเป็นร้านเนื้อค่ะเป็นร้านร้านเนื้อสเต็กแพงๆเลยนี่แหละ
ม อืมอืมอืม
เจ้าของเป็นดาเป็นนักร้องดังอ่ะ แล้วก็เออแล้วก็มีพวกซูเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของทางอาหรับเขานะ
อืม
แล้วก็พวกขายเสื้อผ้าก็ขายเสื้อผ้าทางอาหรับคือพูดง่ายๆตึกนั้นทั้งตึกอะ
อืม อืม อืม
<laughs> คือเป็นมีภาษาอาหรับหมดเลยอาจารย์เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเขาคือเอ่อพวกลูกค้าที่มาบำรุงราษฎร์เนี่ยค่ะ
เออ ครับ
แล้วก็เขาก็เลยทำเป็นเอ่อ mix use mix use ก็คือข้างล่างเป็นค้าปลีกใช่ไหมคะมีร้านมีร้านไอศกรีมมีร้านอาหารอะไรอะไรพวกอย่างเงี้ยฮาลาลทั้งหมดอ่ะแล้วก็มีเสริมความงามอะไรก็ว่าไปแล้วก็เอ่อชั้นข้างบนเนี่ยเขาทำเป็นโรงแรมเลยแล้วก็
ครับ
โรงแรมเนี่ยก็คือถ้าอาจารย์ซื้อหนึ่งห้องเนี่ย
อืม
เขาก็จะเอาไปพูปล่อยเช่า
ครับ
ตอนนี้ปรากฏว่าโรงแรมเนี่ยเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอาจารย์ทุกวันเลย เพราะว่าหนึ่งมันใหม่สองมันใกล้บำรุงราษฎร์มากเพราะว่าโรงแรมใหม่ๆที่ใกล้ตรงนั้นมันมันไม่มีอ่ะมันเป็นโรงแรมสามสิบปีทั้งนั้นเลย
อืมอืมอืม ครับ
ค่ะก็เลยเวลาปล่อยเช่าเนี่ยมันก็เลยได้ราคาหนึ่งก็คือได้ราคา
อืม อ๋อเมื่อวานพี่รีก็ไปตรงนี้มานะอืมอืม
แล้วก็ราคาค่ะ ก็ไปตรงนั้นแหละแต่อันเนี้ยถามว่าเกณฑ์ในการตัดสินใจลงทุนก็คือหนึ่ง
อืม อืม
เอ่อมันใช้เงินเยอะไง มันก็จะต่างกับอันนั้นละอันที่สอง location
อืม อ่า อืม
location เราต้องมาเทียบว่าถ้าซื้อทองหล่อกับซื้อนานา
ครับ
อันไหนอันไหน ต้องดูถูกแพงด้วยเนาะ
อืมอืม
location ก็บ่งบอกถึงราคาด้วยนะ
อืม
สมมติว่าเอ่อเราเรามองว่าอันไหนดีกว่ากันเราก็ต้องมาเทียบราคาอีกทีสามสามก็คือการปล่อยเช่าศักยภาพในการปล่อยเช่าอ่ะ
ครับ
ราคาค่าเช่ามันจะได้ตามที่เขาคาดหวังหรือเปล่ามันมี upside ไหมอันที่สี่ก็คือเวลาเราขายออกอ่ะมันจะได้กำไร
อืม
มากน้อยแค่ไหนในศักยภาพของแต่ละทำเล
ครับ อืม
อันนี้มันก็คือเกณฑ์ในการลงทุน สี่ห้า ข้อนี้ค่ะที่เราเป็น checklist ให้เราได้ได้ต้องพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนก็ง่ายๆนะอาจารย์แค่แค่นี้แหละ
อืม แน่เออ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 เนี่ย
การลงทุนทุกอย่างก็
อืมอืม
ก็ดูให้รอบคอบทุกเรื่องอะค่ะ
เออจริงๆแล้ววันวันวันนี้เปลี่ยนหัวข้อคุยมาคุยเรื่องการลง
เปลี่ยนได้สบายๆเลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราลงอยู่แล้ว
ลงสินทรัพย์คอนโดเลย <laughs> อเมรีนะ
แล้วไอ้เรื่องที่เราจะคุยก็เลยไม่ได้คุยเลย เพราะ
เออ
เพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วเป็นเรื่องง่ายๆแต่บางทีเรา
เอ้า เอาพี่ลีก็ ก็ก็จริงๆคือทุกวันนี้คนก็เบื่อนะหุ้นน่ะเออโดยเฉพาะหุ้นไทยไม่เห็นไปไหนมาไหนเลยเอาไปลงทุนอะไรดีจะงอกจะเงย <laughs> เอาพี่ลีเล่าต่อเลยก็ได้
ค่ะ ก็ อ่าเราเล่าต่อในไหนๆเล่ามาเลยเถิดขนาดนี้แล้วคือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันต้องอยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว
เออเออ อืม
อย่างส่วนตัวเนี่ยพอร์ตอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
เหตุผลที่มันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราลงทุนมาตั้งตั้งนานแล้วด้วยอันที่สองคือ
อ่า
มันเป็นทรัพย์สินที่มันราคามันไม่ได้วูบวูบวาบเนาะ แล้วบางทีเราซื้อเพราะว่าความชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบให้เราได้ลงทุนมันไม่ได้มีแค่ที่ดินมันไม่ได้มีแค่คอนโด บางทีมันก็จะมีเรื่องทาวน์เฮาส์ก็มีหรือว่าเป็นรูปแบบอื่นๆเป็นต้นอย่างเงี้ยฉะนั้นพอร์ตอสังหาริมทรัพย์ของเราเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
อืม อืม
มันมีความหลากหลายมันมีมันมีความ
เออ
แตกต่างกันอยู่แล้วซึ่ง
เอาเอาเอาว่าถ้าถ้าปีรีจะไปลงทุนคอนโดไหนยังไงบ้างเนี่ยเอ่อถ้าแฟนๆจะไปปรึกษาหน่อยได้ไหมเนี่ย
เราต้อง
จะ
อ๋อยินดีเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นี่คือตอนนี้เนี่ยจะเริ่ม
<laughs> ไม่ไม่ปรึกษา
exit แล้วอาจารย์เพราะว่า
เลย
มันคือตอนนี้พอคือตอนที่เรา ลงทุนแรกๆเนี่ย เอ่อเราอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าก่อนนะอาจารย์
อืมอืมอืม
เหตุผลแรกๆที่เราต้องการลงทุนอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งตอนนั้นเอ่อมันมันเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งไงอาจารย์
ครับ
แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าราคาเอ่อราคามันถูกมันเหมาะที่จะเข้าไปลงทุนมันก็เลยเป็นเรื่องของ
ครับ อืม
timing เนาะ
ครับ
แล้วก็อันที่สองมันเป็นเรื่องของ recurring income เพราะว่า
อืมอืมอืม
เราเป็นมนุษย์เงินเดือนถ้า
อืม อืม
ถ้าเราไม่มีใครมาจ้างเราอ่ะเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตกงานกันหมดเลย
อืม อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนั้นเนี่ยสำหรับคอนโดมันก็เลยมาตอบโจทย์ชีวิตเราในในช่วงอายุตอนนั้นนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยซื้อคอนโดทีนี้ ทีนี้ในวันนี้สำหรับคนที่มาในวันนี้แล้วนะเราไม่ใช่เด็กอายุยี่สิบกว่าในวันนั้นแล้วเนาะ
อืม
พอเรามาถึงในวันนี้เนี่ย โจทย์ของเรามันจะเปลี่ยนไปไงโจทย์ของเราของคนวัย วัยที่ใกล้เกษียณเนี่ยอาจจะมองถึงความมั่นคงในเรื่องของรายได้ที่เอามา support เราหลังเกษียณนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็ยังตอบโจทย์ได้อยู่
อืมอืมอืม
แต่ มันอยู่ที่ราคามันแพงไปไหม
อืม
แล้วไอ้ที่เราอยากจะได้ยิวเขาเรียกว่ายิวอ่ะผลตอบแทน
อืม
ถ้าในอดีตเนี่ยหกเปอร์เซ็นต์เก้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์มันทำได้ สมัยนี้มันเหลือสามเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืมอืม
เรารับได้ไหมได้แค่สามเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ควรจะลงทุน เพราะว่าการซื้อมาหนึ่งมันก็ใช้เงินเยอะอยู่แล้วสองการขายออกก็ไม่ได้ขายง่ายๆนะคะทรัพย์สินพวกเนี้ย
อืม อืมอืม
ทรัพย์สินเพื่อการลงทุนพวกเนี้ย อันที่สามความสามารถในการปล่อยเช่าอ่ะเรามีหรือเปล่า เพราะว่า
อืม
คือเราก็เห็นนะคนที่มีคอนโดสามห้องสี่ห้องห้าห้องอะแต่ปล่อยเช่าไม่เป็นก็เยอะเลยนะคะ
เออเออ
ซึ่งเราไม่ได้เป็นคนพวกนั้น เพราะว่าเราเกิดมาเพื่อตั้งใจจะหารายได้จากเรื่องพวกนี้ฉะนั้นเราก็จะมีเราจะต้องมี skill ในเรื่องของการปล่อยเช่าด้วยนะคะอาจารย์
เอาเอาเอางั้นงั้นงั้นดีเลยเดี๋ยวจะถามไปรีนอกรอบพอดีที่บ้านไปแอบซื้อมาในหลายยูนิตอยู่
คือหลายๆคนซื้อเป็นแต่ปล่อยเช่าไม่เป็นเยอะเลยค่ะคนไทยเนี่ย
ไปเจ้าไม่เป็น เออ
เป็นเป็น pain point แล้วก็แล้วก็ถือไว้อย่างนั้นอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็
เออเออเออ
แล้วก็ไปอยู่ก็ไม่ได้ไปอยู่ แล้วก็จะแล้วก็กลายเป็นเอ่อเสียเสียโอกาสทางด้านการสร้างรายได้อะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เวลาจะขายก็คนก็มากดราคาด้วยนะ เพราะว่า
อืมอืมอืม
คอนโดนี่ต้องต้องเอ่อเหมือนรถนะคะอาจารย์ คือคนที่อยากจะซื้ออ่ะเขาคือเวลาอาจารย์ซื้อรถอ่ะอาจารย์คง ถ้าคนมีเงินอ่ะไม่อยากไม่ได้อยากซื้อรถมือสอง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงคอนโดมือสองเนี่ยมันเป็นตลาดที่ที่มันไม่ใช่คนรวยอยากจะซื้ออ่ะยกเว้นมันเป็นคอนโดที่หรูมากๆ
อืม
แล้วคนคนรวยอยากได้ เพราะว่ามันเป็นของเรื่องรสนิยมไงอาจารย์
อืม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 
เออมันเป็นเรื่องของรสนิยมเรื่องอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น
กับ
คนส่วนมากเนี่ยเขาก็จะชอบของใหม่
อ่ะ
ของดีของใหม่มากกว่าเออเพราะฉะนั้น
แหมวันวันนี้
ของเก่าอะราคามันจะตก
เปิด โลกทัศน์เยอะมากเลยนะเนี่ย เออเอาพี่ลีแต่ไหนๆเรื่องที่ว่าตั้งใจจะมาคุยวันนี้เนี่ยผมก็อยากฟังอยู่
<laughs> ค่ะ
เอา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 พี่ลีเอาเอาเวลาสักเอาว่าไม่เกินสิบนาทีแล้วกันนะเอาเอาเจอเลยครับเจอเลยครับ
ยังอยากฟังอยู่ใช่ไหมอาจารย์ ค่ะได้ได้ก็วันนี้แวะไปเรื่อง
อ่ะ
Moody's หั่นเอ่อเครดิตธนาคารสหรัฐสิบแห่งเนี่ยเดี๋ยวนักลงทุนจะตกใจแล้วแบบเก็บคองอเข่ากันอีกก็
ครับ อืม
คือเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันทำให้หุ้นสหรัฐขึ้นลงอยู่ แต่จริงๆแล้วตัว Index เองเนี่ยอย่างพวก NASDAQ เองเนี่ยก็ยังตั้งแต่ต้นปีขึ้นมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวพวกนี้มันก็มีผลแค่สั้นๆในช่วงนี้เท่านั้นเอง แล้วก็เอ่อตอนนี้ตลาดหุ้นต่างประเทศมันก็บวกกับลบสลับกันอยู่นะคะ ทีนี้ผลกระทบที่บอกว่าเอ่อการลดอันดับความน่าเชื่อถือตอนนี้เขาลดถึงสิบแห่งเนี่ยเอ่อนักลงทุนอาจจะตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะตลาดสหรัฐจะพังหรือเปล่า เพราะว่าธนาคารตั้งสิบแห่ง แต่อย่าลืมว่าจริงๆข่าวนี้เนี่ยเอ่อเรื่องของปัญหาเรื่องระบบธนาคารอย่างที่เราทราบมาว่ามันเป็นปัญหาของธนาคารขนาดเล็กขนาดกลางนะคะ ตรงนี้มันก็แค่เป็นเรื่องของความต่อเนื่องจากปัญหาเดิมๆเท่านั้นเองนะคะ เขาก็เลยมาจัดลดอันดับ แต่ในภาพรวมของสหรัฐเองเนี่ยเอ่อ เขาขับเคลื่อนด้วยธนาคารขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่ง เอ่อ มีความแข็งแกร่งอย่างมากนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้นักลงทุนฟังว่า เอ่อ อย่าตกจกตกใจไปมากนะคะ สำหรับข่าวนี้ เพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องข่าวเดิมๆที่ต่อเนื่องมาจากปัญหาเรื่องสภาพคล่องเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาที่หุ้นสหรัฐมันตกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น